สวัสดีค่ะ ยายได้ของฝากจากเพื่อนบ้านเนาะค่ะ แตงไทยหน่วยน้อยๆ สีเขียว งามงามค่ะ เบิ่งแล้วน่าสิเป็นแตงไทยโบราณเนาะค่ะ หอมมาเลยค่ะ เพิ่นไปบ้านต่างจังหวัดเนาะค่ะ เพิ่นเอามาฝากสองลูก แต่ยายจะทำลูกหนึ่งก่อนเนาะค่ะ กินกับน้ำผึ้ง ปีใหม่ยายก็บ่ได้ไปต่างจังหวัดดอกค่ะ หลานชายพาไปแถวเมืองกาญจน์เนาะค่ะ ปีใหม่ปีเก่าผ่านมาแล้ว ยายลีก็คือเก่าค่ะ เขียวงามค่ะ ยายสิกินกับน้ำผึ้งดอกค่ะ นี่ค่ะ เขียวงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แตงไทยโบราณเนาะค่ะ ลูกน้อยๆ นี่ หั่นเป็นชิ้นพอคำเนาะค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้ง ของฝาก ช่วงปีใหม่ ช่วงสงกรานต์นี่ โอ้ บ่ได้ซื้อหยังกินดอกค่ะ ของฝากหลาย อันนี้เพิ่นก็ ผู้ฝากส้มก็มี ผู้บ้านอยู่ทางเหนือ กินบ่ทันค่ะ ยายต้องเอามาคั้นน้ำส้มไว้ กินกัน หอมหอมค่ะ นี่ค่ะ เขียวมรกตเลยค่ะ ยายอันสิบ่เฮ็ดกะทิเนาะค่ะ ยายสิราดอันนี้เอา ราดน้ำผึ้งเอา พอดียายซื้อน้ำผึ้งมาจากเมืองกาญจน์ หั่นพอคำพอคำ เสียงดังแน่เด้อค่ะเด้อ ช่างเพิ่นซ่อมบ้านให้ มันยังเหลือบางจุดเนาะค่ะ ยังต้องซ่อมแซมต่อ นี่ค่ะ เขียวมรกต งามงาม เอาชิ้นพอคำเนาะค่ะ ชิ้นใหญ่หลายก็สิกลืนลงคอ ติดคอ สว เนาะค่ะ ของฝากจากเพื่อนบ้าน ยายบ่มีหยังฝากเพิ่นดอกค่ะ ไปเมืองกาญก็มีแต่ของฝากกรอบๆ กินแล้วก็เจ็บคอ หาผักหาหยังไปบ่ถูกจุดเนาะค่ะ ไปเจอมะขามหวานเจ้าหนึ่งเพิ่นให้ชิม ก็บ่ค่อยหวานค่ะ ข้างในก็เป็นรานำ ก็เลยบ่ได้ซื้อมา เขียวๆ นี่งามๆ เดี๋ยวยายจะราดด้วยน้ำผึ้ง นี่ค่ะ เดี๋ยวยายสิราดด้วยน้ำผึ้งเนาะค่ะ น้ำผึ้งยายก็เทใส่โหลไว้ จั่งสิใส่ง่ายเนาะค่ะ เวลาเอานำออกมาใส่ นี่ค่ะ ราดด้วยน้ำผึ้งหอมๆ บ่ต้องเฮ็ดกะทิยากเนาะค่ะ แค่นี้ก็แซ่บละ อีกจักเคิ่งช้อนเนาะค่ะ ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ แตงไทยราดน้ำผึ้งค่ะ ขออนุญาตจัดการในช้อนเด้อค่ะเด้อ หอมหวาน นี่ค่ะ แตงไทย ยายได้ราดน้ำผึ้งลงไปเนาะค่ะ ของฝากจากเพื่อนบ้าน ยายก็มาประยุกต์เอา สิกินกับกะทิสดกับห่วงสุขภาพเนาะค่ะ หั่นเป็นพอคำพอคำ ยายก็เอาน้ำผึ้งราดค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ มาชมคลิปให้ยาย นี่ก็เข้ามาปี 2569 แล้วเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ สวัสดีค่ะ